มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ คงจะต้องพูดคุยกันถึงเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสัมผัสได้นะคะ ถึงว่าบางท่านอาจจะรู้สึกแสบจมูกบ้าง แสบตาบ้างนะคะ หายใจติดขัดเล็กๆ น้อยๆ นะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อร่างกายมากมาย เพราะว่าท่านมีสุขภาพร่างกายที่ปกตินะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะมีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวก็คงจะสัมผัสได้นะคะ ถึงเรื่องราวของฝุ่น แล้วก็อาจจะเห็นฟ้าไกลๆ นู่น ฟ้าครึ้มๆ ในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นเรามาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ สำหรับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ เขาก็จะเป็นฝุ่นขนาดเล็กค่ะ เล็กแบบเล็กมากๆ อธิบายให้ฟังง่ายๆ ก็คือเล็กกว่าเส้นผมของเราถึง 20 เท่าเลยทีเดียวค่ะ เส้นผมของเราเนี่ยมองได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ ก็จะเห็นเส้นเล็กๆ นะคะ แต่ว่าเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเล็กกว่าเส้นผมของเราถึง 20 เท่า ดังนั้นเขาจะเล็กมากจนแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์เราอะนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็ก คนชรา ผู้ที่มีโรคประจำตัว และหญิงตั้งครรภ์ และผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 กันดีกว่าค่ะ สำหรับฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาโดยไม่ยากนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องราวของการขนส่งนะคะ ในภาคการขนส่งเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเก่าที่ปล่อยควันดำนะคะ ถ้าหากว่ารถของท่านเก่าแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบสภาพกันนิดนึงค่ะ และแก้ไขนะคะ ไม่ให้มีการปล่อยควันดำออกมาค่ะ แล้วก็เรื่องของรถโดยสารและรถส่วนบุคคลนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ใช้เป็นรถ EV หรือรถระบบไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นการช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ แล้วก็จัดบริการล้างท่อไอเสียรถยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ศูนย์ Fix It Center เนี่ย เขาก็มีการตรวจสภาพให้ด้วยนะคะ หรือท่านจะไปตรวจสภาพรถตามสถานบริการต่างๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าค่าควันดำของรถท่านเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานนะคะ ก็ทำการล้างท่อไอเสียค่ะ และยังมีการนำร่องเรื่องของรถบริการให้บุคคลเดินทางไปทำงานร่วมกันด้วยนะคะ ไปทางเดียวกัน ใช้รถร่วมกันนะคะ เราก็จะได้ช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 ไปด้วยกันนะคะ ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เขาก็มีการร่วมมือกันตรวจและบังคับใช้กฎหมายโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเข้มงวดค่ะ ลดการปล่อยมลพิษจากสถานประกอบกิจการต่างๆ นะคะ ซึ่งทางอุตสาหกรรมเขาก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีการติดตั้งระบบตรวจสอบการระบายมลพิษทางอากาศแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มีการระบายฝุ่น PM 2.5 ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวของภาคการเกษตรนะคะ เราก็อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ในการที่จะลดเรื่องของการเผาไหม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานอ้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาให้ราคาอ้อยสดเนี่ยสูงกว่านะคะ เพื่อที่จะจูงใจเกษตรกรให้ลดการเผานั่นเองค่ะ เพราะว่าเรื่องของการทำอ้อยเนี่ยบางครั้งใช้วิธีการเผาก่อนเก็บเกี่ยวก็มีนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการเผาแบบนี้นะคะ จะทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยกระจายตัว แล้วก็ควันเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยรอบด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางภาคอุตสาหกรรมเองนะคะ ก็มีการสนับสนุนนะคะ เครื่องจักรกลทางการเกษตรค่ะ ส่งเสริมให้ใช้การไถกลบมากกว่านะคะ ที่จะใช้วิธีการเผาไหม้ในพื้นที่นะคะ ซึ่งเราอยากจะช่วยทุกท่านนะคะ ที่จะทำการเกษตรเนี่ยได้อย่างเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งก็จะลดการเผา ถ้าหากว่าท่านมีเศษวัชพืชไถกลบจะดีกว่านะคะ เป็นปุ๋ยให้กับพืชที่ท่านจะปลูกด้วย แล้วก็ที่สำคัญลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉัน จิตาพันธ์ สุวรรณกุล ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ